สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับช่อง
เจ้า Channel ค่ะ
เจ้า Channel นะครับ วันนี้จะลองมา เล่นเกม
อ่าฮะ
กิน เนี่ยของต่างๆเนี่ยครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้ แล้วก็ เมื่อกี้เนี่ยไปดูคลิปมาเลยอยากทำแต่มันคลิปไอเนี้ยนานแล้วแหละที่โยนขวดแบบเนี้ย โยนขวดทำเนี่ยมัน
<laughs>
น่าจะนานแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาลงก่อน
อ่า
อ้าว
เฮ้ยอย่าโกงดิ
คอแห้ง ถ้า กติกาทุกคนคงเคยเห็น มันจะเล่นกันหลายคนแต่เนี่ยเรามีแค่สองคน
อือหือ
แบบนี้สลับกันใครตั้ง คนนั้นได้กินนะครับถ้า ไม่ตั้งจะลองดูวันนี้จะมีใครได้กินไหมนะครับแล้ววันนี้หิวมากเดี๋ยวเพิ่ง
อืม
วันนี้หิวมากเพราะกลางวันก็ยังไม่ได้กินเช้าก็
อ่าฮะ
ยังไม่ได้กินคือทั้งวันวันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะครับ เพิ่งตื่นกันด้วย
หิว
นะครับวันนี้วันหยุดเราก็อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับหิวด้วย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
นะครับจะลอง
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
<coughs> เริ่มกันใครเริ่มก่อน
ยิงฉุบ
อ่ะไปยิงชุบยันยิงยาวปากกระเป้ายิงชุบชุบ
โอ้
ไม่ได้แดก
โห
ได้
กูหรอก
อ่ะจะเริ่มก่อนเลยนะครับ อันนี้น้ำตวงมาแล้วลองแล้วว่าใช้ได้อ่ะ ไม่ได้
โอ้โหลมแรง
อ่ะลอง เฮ้ย จะได้กินกันไหมวันนี้เฮ้ย รีบกินก่อนหิว เฮ้ยยังไม่ทันกินเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย มาพอวาง
อืมงานเบา อืม อืม
อือหือ
ไม่ปากเลยเหรอ
<coughs> พอขอน้ำหน่อย
อืม
เอ้า
โอ้โหนะง่ายจังอ่ะ
มา
อืม
อ้าว ได้กินไหมวันนี้ เอามา
อืม ปากโกงอ่ะ คิดว่าตั้งใจกินไม่เห็น อืมปลาเบาอื ชิวเกินแล้ว เฮ้ย อ่า มา ช่วยหนูหน่อย
ไม่ต้องกินแล้วเนี่ย
อืม
อ๋อครับ ครับขอบคุณมากครับ
อะไร
มีของมาส่งเดี๋ยวหยุดไว้แป๊บนึงนะครับมีของมาส่ง อ่ะ นะครับมาต่อเมื่อกี้ไปรับของมาเหนื่อยเลย
เมื่อกี้หนูกินอยู่
อ่ะมาต่อนะครับ ต่อเลย พอ
นี่หนูลอง
กินหน่อยเดียว มันอร่อยจริงๆอ่ะ
ไว้อย่ากวนสมาธิ
ฮะ ใช่
พี่อ่ะ เอ้า
โอ้โห
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยช้าหน่อยก็ได้ อ่ะ ต่อให้ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
พอ ตรงแล้ว
อย่าย้อยเยอะดิมา
อะไร พอวาง หัวหมุน
อืม
เฮ้ยหลุดมือ ขอน้ำหน่อย เอามาม่ามันเผ็ดอ่ะ
กินน้ำได้นะคะเพราะว่าน้อยกินต่อไป
กินน้ำก่อน
อืมอร่อยจัง
อย่าลืม เมื่อกี้ลืมเปิดช่องฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับอ้อ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก
อร่อย
ๆอะไรเนี่ย
อร่อยไหมเฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
เกือบอิ่ม
บอกพอพอ
อืม
โอ้ไม่รู้จัก
วาง วาง
ตบกูยังลูก
ตึกอะไรอะวางแล้วพอตัด
อืม อืมไม่ถูกเลย อืมเลยปะ
อ้าว
น่าสงสารยังอยู่ไม่ติดด้วย
เฮ้ย
เหมือนนะคะ ASMR แต่ว่าเพื่อปากเลื่อนได้ใช่ไหม อืม
อือหือ อร่อยจังวะ
อืม
พอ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  อุ้ย
อืมหนักบักแรง
ขอโทษขอโทษ
อืม
อุ้ย อะไร
ขาลื่น
เพื่อ
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
อ่า
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
อืมอยู่นะ สองมือด้วยลองละ มากินไหมอ่ะ ทำไมป้าชิวตลอดเลย
อือหือ ไปเรียนมาใหม่ปะ
อย่าลืมโอ้ย
อืม
เอ้ยกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มือจับอ่ะ
อ๋อ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อืม ขวดตูดเริ่มไอ้นี่แล้วเนี่ยเริ่มไม่อยู่แล้วเบี้ยวหมดแล้วพอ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  พอพอ อ้าว เกิดจังหวะ
อร่อยเอา
ไม่เอามาเฮ้ย อดไม่อยู่แล้วมาพอ มาไม่ไหวแล้ววะ
ทำไม
รู้สึก
หืม
เริ่มจุกแล้ว
หรอ ไม่รู้สึกอะไร
ทุกคนใช่ไหม ไอ้หมากินเก่งกับผมเนี่ย ผมจุกอ่ะ
นี่
ผมกินนิดหน่อยก็อ้วน
หนูอะก็อ้วนเหมือนกันอะ
กินเยอะกินเยอะ แต่ผมจะชอบกินพวกนี้ขนมจุกจิกมากกว่า อ่ะ เนี่ยดูทีเดียว
อ้าวเฮ้ย
จับเริ่มนิ่งแล้ววะขวด
หนูอ้วนเหรอ โอ๊ะ ตามค่ะ หนักบ้างไม่สนใจนะ
นี่คือเกม
ทำได้ทำไว้
อะไรนะ อุ้ย ใจเย็นไอ้น้องเดี๋ยวสอนให้
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
โอ้ยอย่าทิ้งช้อนเละดิ
บ่นได้ทุกเวลา และทุกนาที เกือบหมดแล้ว มา บางคนหาขี้ตาไปไหน
ในการอยู่กับยาครับ
หลับครับ
นอน ขอน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะพากินน้ำก่อน
แต่จริงๆอ่ะ ไม่หมดอ่ะ
หึ
ไม่หมดอ่ะ มันเยอะ
บอกแล้ว
ให้เกิดมาไปข้างในหน่อยเถอะ โอเคพอ
เราเรื่องกันเราถึงไหนอ่ะงั้นก็เราสองคนจะอิ่ม
นี่ อิ่มแล้วเนี่ยจะพอแล้ว
อืม
ยอมแพ้ เรื่องจริง
ไม่ได้
แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าใครชนะ นี่ดู เนี่ยทีเดียวเนี่ย อาจจะพอไปแค่นี้ก่อนนะครับ มัน อิ่มด้วยแล้วก็กินเร็วด้วยนะครับ อาจจะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าหลังจากนี้แต่ตอนนี้อิ่ม เริ่มจุกแล้วแล้วมันนั่งด้วยแล้วกินเร็วด้วย หมอห้ามกินเร็ว
เหรอ เอ้า
<laughs> ไม่ใช่ เพราะปกติ
อืม
ผมไม่ค่อยชอบกินแบบของเร็วเท่าไหร่นะครับก็คือมันจะอิ่มง่ายจุกง่ายแล้วมันเป็นเส้นด้วย
แต่หนึ่งนาทีก็หมด
ปกติ นาทีเดียว หมดแล้วก็ทีนี้ ก็คืออยากฝาก ช่องก่อน ฝากช่องกับคนดูก่อน เสื้อสวยเสื้อของใครเนี่ย
อืมอืม
ยังไม่เกิดเลยมั้ง 2,900 ตัวเนี้ย
เอาเร็ว
ปี 2009อ่ะนะครับ เอาฝากช่องหน่อยนะครับเชนะไอเชนาอะไรเหรอครับเชนเห็นเชนาสี่พูดเชนาดีกว่า Jao Channel นะครับ Jao Channel ทำไมถึงชื่อ Jao Channel
เพราะว่าเป็นชื่อของหนูค่ะ ของหนูค่ะ
ของป้าด้วย
ของหนู
นะครับชื่อเจ้าทั้งคู่
มาต่อกันก่อน
เจ้าทั้งคู่เจ้านายเจ้าไม้นะครับฝากด้วยก็คือไม่ได้หวังให้ โด่งดังอะไรนะครับแต่ก็คืออยากทำคลิปอยากให้มีคนดูอยากให้มีคนติดตามนะครับอยากให้แบบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็เพิ่งเริ่มมาทำกันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำมาแล้วแล้วก็ หายไปพักหนึ่งด้วยตัวเล็กท้องด้วย
เพราะว่า อืม
เฮ้ยตัวเล็กคลอดด้วย แม่ท้องด้วยแล้วก็ด้วยการป่วยด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับอ่ะตอนนี้ก็จะเริ่มทำคลิป ถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ มีคอนเทนต์อะไรอยากให้เราทำหรืออยากมีอะไรก็เมนไว้ใต้ล่างได้เดี๋ยวเราจะทำให้ ใครเม้นมาก่อนใครอยากดูคลิปอะไร จะทำให้เลยนะครับแต่ขอเป็นคอนเทนต์ที่มันแบบ ที่มันเป็นไปได้นะครับไม่ใช่ให้แบบคอนเทนต์ไปกระโดด บันจี้จัมป์กันเองนะ <laughs> ไม่เอาความสูงนี่ไม่เอาเลยนะครับ อาจจะเป็นคลิปแกล้งหรือต่อไปอาจจะเป็นคลิปแกล้ง ไมค์แกล้งใครก็เดี๋ยวต่อไปค่อยดูกันนะครับยังไงฝากช่อง Jao Channel ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย